วันนี้จะพาทุกคนมาทำกุหลาบสีครีมแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ ดูแล้วสบายตา สีละมุนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นำใบตาล2เส้นมาวางทับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับข้างล่างทับข้างบนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และพยายามให้เป็นมุมนะคะ จะมีมุมของมันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆพับจนสุดใบตาลนะคะ อันนี้มันจะไล่ ขึ้นมาจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ ถ้าใครใบตาลยาวก็จะดอกใหญ่นะคะ จากนั้นนำแกนของใบตาลที่เป็นแข็งๆนะคะ มาพับงอเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบตรงปลายใบใส่ไปตรงรูตรงกลาง จากนั้นให้เพื่อนๆหมุนนะคะ เราหมุนเพื่อว่าจะได้แน่นขึ้นนะคะ ดอกจะได้ไม่หลุดค่ะ ถ้าข้างล่างเหลือให้เพื่อนๆพับเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะต้องการดอกเล็กดอกใหญ่ก็ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเก็บข้างล่างนะคะ โดยการนำมาผูกหรือว่าจะนำอีกเส้นหนึ่งมาผูกก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะใช้ใบของมันเองมาผูกนะคะ ดึงให้แน่นค่ะ จากนั้นให้เราตัดตรงปลายออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะมาทำก้านกันนะคะ ให้เพื่อนๆพันมาจากตรง ฝั่งที่มีดอกนะคะ พันลงมาข้างล่างจนถึงลำต้นเลยนะคะ จากนั้นให้ทากาวหรือใครจะใช้ลวดอ่อนมามัดก็ได้ค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะมาตัดใบกันนะคะ ใบกุหลาบนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้ให้มีหยักนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะใช้ทั้งหมด2ใบค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเสียบ ที่ลำต้นได้เลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดอกกุหลาบต้นนี้น่ารักสีละมุนสบายตามากเลยค่ะ